ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง นิวรณ์คืออวิชชา ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับสัตว์หน้า 12 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 25 หน้าที่ 236 ข้อที่ 193 ภิกขุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นนิวรณ์อื่นแม้อย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อหมู่สัตว์ ถูกนิวรณ์หุ้มห่อแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ตลอดการยืดยาวนาน เหมือนอย่างนิวรณ์คืออวิชชานี้เลย ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าหมู่สัตว์ผู้ถูกนิวรณ์คืออวิชชาหุ้มห่อแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ตลอดการยืดยาวนาน ธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้หมู่สัตว์ ถูกธรรมนั้นหุ้มห่อแล้ว ต้องท่องเที่ยวไป ตลอดการยืดยาวนาน เหมือนหมู่สัตว์ผู้ถูกโมหะหุ้มห่อแล้วไม่มีเลย ส่วนอริยสาวกเหล่าใด ละโมหะแล้ว ทำลายกองอวิชชาความมืดได้แล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมไม่ท่องเที่ยวไปอีก เพราะอวิชชาอันเป็นต้นเหตุ ย่อมไม่มีแก่อริยสาวกเหล่านั้น